สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเด็กบ้านนอกเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ผมสิพาตรวจตาลาดตระเวนงานวัด งานวัดป้อมวิเชียรโชติการามนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร ร้านค้าร้านขายกำลังมาตั้งนะครับ งานจริงๆ เพิ่นเริ่มนะครับ วันงานเริ่มจริงๆ วันที่ 12 ถึงวันที่ 18 แต่มื้อนี้เพิ่นกำลังตั้งร้านค้า ร้านค้าร้านขายเพิ่นกำลังตั้ง ผมก็เลยพาลาดตระเวนนะครับ เซอร์เวย์เบิ่งก่อนว่าร้านค้านี่ครับ คือจั่งซี้เพิ่นยังทันได้มาเด้ เพิ่นมาจองล็อกจองที่ไว้นะครับ ร้านเสื้อผ้า เสื้อผ้าแฟชั่น นาฬิกา มีครบเต็มรูปแบบครับ อยากได้แบบใดเข้ามาย่างเลาะเลือกหานะครับ ซื้อใช้สอยมีหมดครับ เสื้อตรุษจีนก็มีนะครับ นาฬิกาก็มี หมูกระทะก็มี ต่างๆ บักขามหวาน หอมแดง กระเทียม ลำไย มังคุด มีทุกอย่าง รวม ศูนย์รวมนะครับ งานวัดจุดศูนย์รวมเลย เคสโทรศัพท์ ติดฟิล์มโทรศัพท์มือถือ มีหมด ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะครับ แซ่บ ร้านดัง ค่ายดัง ไมโลก็มี ร้านดังๆ กันทั้งนั้นเลย ไก่ย่าง อย่างผมอ่านบ่ทันครับ รถมันเคลื่อนไปเรื่อยๆ ผมถ่ายวิดีโอแล้วผมก็เลยมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะครับ นี่ก็เป็นออกไปด้านข้างหน้างาน ป้ายด้านข้างหน้างาน วัดป้อมวิเชียรโชติการาม วันงานเริ่มวันที่ 10 ถึงวันที่ 18 นี้เท่านั้นครับ